เรามาดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีครับเกี่ยวกับ
อะไรล่ะฮะ
ก็ก่อนหน้านี้ทางด้านของสมาคมเขาประกาศบอกไม่ใช้แล้ว VAR ไม่มีตังค์
อ่าเพราะว่า ประชาเออตอนนี้ไม่มีไม่ไม่มีไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเออ
เออ นะครับ แล้วก็บอกพอสักพักหนึ่งก็พูดไปเหมือนกับบอกว่าเอาใครอยากใช้ก็ถ้ารับผิดชอบไหวก็เอาไปใช้
หมายความว่าคุณจะใช้ก็ควักเงินเอง
เออแปดหมื่น
แล้วมีไหมฮะมีใครอยากใช้ไหมฮะ
ก็ แต่ว่า พอหลังจากนั้นดันไปพูดต่อเลยครับ บอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวเราพิจารณาดูว่าเกมไหนเป็นเกมใหญ่เราค่อยเอามาใช้เกมนั้น
เอา
อ้าวแล้วพี่พิจารณาจากอะไรครับทีมไหนใหญ่ครับ
อ่า
<laughs> โอ้ยล่าสุดงงใหญ่เลยครับล่าสุดสมาคมเปลี่ยนใจแล้วนะครับยกเลิกเนี่ยคือเขายกเลิกไปอย่างนี้เลยครับวนมาสุดท้ายว่า VAR มีเงินจ่ายก็ไม่ให้ใช้นะครับแล้วเขาจะเลือกเอง
อืม ยังไงไม่เข้าใจ
ก็ก็ก็ไม่ให้ใช้อ่ะ
มีเงินใหญ่มีเงินจ่ายก็ไม่ให้ใช้แล้ว
ใช่
แล้วเขาจะเลือกเองก็คือยังจะมีใช้
ใช่ก็คือ
แต่เดี๋ยวจะเลือกใช้บางเกมที่คิดว่าใหญ่
คือไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยคน ทีมสมาชิกมันก็เลยงงไง
อืม
นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมีข่าวมาบอกว่ามาดามแป้งให้ข่าวแล้วนะครับเดี๋ยวควักให้เลยสิบหกล้านใช้มาทุกเกมอ่ะ
ครับ
โอ้โหเอาเอากับเขาดิ
มาดามบอก เดี๋ยวมาดามจัดให้
นะครับแต่ที่เป็นข่าวอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยตกลงข่าวลือเป็นจริงแล้วนะครับน้องๆผู้ตัดสินฮะ ค่าเหนื่อยคุณเนี่ยจะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่ะก็ทำงานครึ่งเดียวสิ
ก็แน่นะครับพี่
คุณก็เป่าครึ่งเดียวพอ
<laughs>
เป่าครึ่งเดียวคุณเลือกเอาเป่าครึ่งแรกครึ่งหลัง
โอ้
เอาเจ้าหน้าที่สมาคมก็เป่าไปที่เหลือ
เฮ้ย
ก็จ่ายก็ครึ่งเดียว
เฮ้ยอารมณ์ขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
คนเราทำงานมันจ่ายก็ครึ่งเดียว
อืมงั้นเบรกหน้าเราไม่อ่านแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เฮ้อ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโอให้ชมกันอีกเพียบเลยแหละครับทั้งนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะรับชมกันสดๆ ไปติดตามกันที่ Facebook TNN Live นะครับ รับรองครับมีเรื่องราวให้ติดตามอีกมากมาย เอาง่ายกว่านั้นนะครับ กดลงตรงนี้เลยครับ ลิงก์ด้านล่างนี้มีให้ชมอีกเยอะเลยล่ะครับ